เฮ้ยพวกเราตอนนี้รู้หรือยังหน้าเฟซอ่ะมันมีพวกใหม่ที่ตั้งชื่อกลุ่มว่าซุนนีฉบับไม่แอบอ้าง มันว่าพวกเรา
แล้วแกจะโวยวายไปทำไม
ก็มันว่าเราเป็นซุนนีปลอม เป็นวะฮับบี เป็นพวกไม่ทำเมาลิดนบีไม่รักนบีจริง เรื่องนี้เรื่องใหญ่ บอกเขาไปทีดีนะ
จริงๆนะ พวกมันเริ่มตื่นตัวแล้ว
และตกลงเราเป็นซุนนีจริงหรือเปล่า
แล้วพวกแกจะมาสงสัยอะไรกันตอนนี้
ก็เขามีหลักฐานมากมายที่แสดงว่าให้ทำเมาลิดนบีได้ทำบุญเจ็ดวันได้ทำบุญคนตายสี่สิบวันได้ เพราะแม่นบีเป็นมุสลิมไม่ได้เป็นกาเฟรเหมือนอย่างที่พวกเราว่ากัน ดีน่าเธอตลอดเวลาผิดตลอด
อ้าว นี่เธอเชื่อความคิดชีอะห์ได้เหรอ
เออเธอลองคิดดูดีๆสิ คนที่ปกป้องนบีช่วยเหลือนบีเป็นลุงของนบีอย่างนี้เหรอที่จะไม่ใช่มุสลิม พวกเราอ่ะต้องคิดให้มากเรื่องพวกนี้ ในฮัดดิสคอดิสกลุ่มก็ชัดเจน เรื่องการแต่งตั้งท่านอาลีก็ชัดเจน
ไม่เอาอะเขาอยากจะด่าชีอะห์ชีอะห์มันว่าเขาปากหมา มันว่าเขาอ้อล้อ <laughs> ฉันเกลียดมัน <laughs> เข้าใจมั้ย เธออยากเป็นชีอะห์งั้นเหรอ
เดี๋ยวฟังก่อนที่ดีน่าใจเย็นๆ
อ่อนเลย ฉันเลิกฟิตนะมันไม่ได้
อืมแจ่มเลยเด็กเรา
ทรยศ จับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฉันชาลิบ้านีนะ ฉันยังด่าชีอะห์อยู่
โย่ วะฮาบีจงพินาศวะฮาบีจงพินาศเฮ้ยผิดอะไรอ๋อวะฮาบีจงชนะ
โอเค หลังจากวันนั้น ผม ก็เริ่มคิดมากเรื่องด่าชีอะห์ แน่ใจนะว่าผมผมอัดลง YouTube ได้เนี่ย
เอาเลยตำรวจไม่จับหรอก
ดีน่า เธอยังอยากจะปากหมาฟิตนะชีอะห์แบบนั้นต่อไปเหรอ แต่ผมไม่เอาด้วยแล้ว
จำใส่หัวไว้นะ เราคือซุนนี
วะฮาบีไม่ใช่เหรอ
ซุนนี ซุนนี
วะฮาบี
เถียงอีก
หลังจากนั้นเธอก็มักจะหงุดหงิดใส่ผมเสมอ แถมยังชอบตีผมด้วย เวลาเธอเล่นเฟซ เธอก็มักจะไม่ฟังเหตุผลของใครเลย เธอมักจะตอแหล แล้วก็แถ แถ แล้วก็ก๊อป ก๊อป แล้วก็แปะ เมื่อก่อนเวลาผมเล่นเฟซ ผมก็มักจะตามเธอไปตอแหล แล้วก็แถ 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 แต่สุดท้ายผมก็แพ้ชีอะห์ ถ้าพวกชีอะห์ดูคลิปนี้อยู่ ผม ก็อยากจะถามพวกเขาว่า ผมยังมีโอกาสเตาบัตตัวอีกไหม ฮ่า เครียด